สวัสดีครับ พบกับ NutSuwannate_Trains นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาชมรถไฟรวม สิบเก้า ขบวน ตามถ่ายรถพิเศษทหารนะครับ จากสถานีเชียงรากถึงดอนเมืองครับ ก็ก่อนอื่นเลยครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีครับ ช่วงเย็นนี้นะครับ ผมมาอยู่บริเวณใกล้กับที่หยุดรถคลองหนึ่งนะครับ ก็เป็นรถชานเมืองขบวนที่ สามศูนย์หนึ่ง กรุงเทพลพบุรีครับ Commuter Train Number three zero one from Bangkok to ลพบุรี อ่ามาแล้วครับกำลังเคลื่อนตัวมารถจากทำการนะครับเป็นอัสตอมหมายเลข ซี หนึ่งสองห้า ครับอ่ามาแล้วครับโอ้โห ก็มาอย่างเร็วนะครับ ทำให้กล้องล้มเลยนะครับ ผมต้องเอามือประคองครับ ก็ตอนนี้ขบวนนี้ก็มุ่งหน้าไปยังที่หยุดรถคลองหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นครับ ที่บริเวณใกล้ที่หยุดรถคลองหนึ่งสังเกตดูดีๆครับ เห็นลุงกินน้ำด้วยนะครับ โห บรรยากาศดีมากครับ จริงๆผมก็กะจะถ่ายขบวนหนึ่งสามหกด้วยนะครับ แต่ว่ามันผ่านไปแล้วนะครับ ถ้าเวลาดีจริงๆ ถัดมาก็เลยมาต่อที่สถานีเชียงรากครับ ยามเย็นนะครับ ก็บรรยากาศดีนะสถานีนี้คือเขามีที่นั่งพักคอยครับ แล้วเผอิญว่าวันที่ผมมาเนี่ยลมมันพัดเย็นๆด้วยเนี่ย ยิ่งขึ้นบนสะพานข้างบนคือลมพัดแบบเย็นสบายมากครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีครับ ก็เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่ สามสี่หนึ่ง เดินทางจากสถานีกรุงเทพครับ ปลายทางสถานีชุมทางแก่งคอยครับ Ordinary อ่า Commuter Train Number three four one from Bangkok to แก่งคอย Junction อ่ามาแล้วครับ รถจากทำการเป็น จี อี เอ หมายเลข สี่ห้าสองเก้า ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะถ่ายขบวนรถไฟตั้งแต่เย็นจนถึงดึกเลยนะครับ มาชมกันครับจะว่าไปแล้วนะครับสำหรับสถานีเชียงรากเองเนี่ยครับก็มีขบวนรถโดยสารนะครับที่เป็นรถชานเมืองนะครับจอดอยู่นะครับ ก็ช่วงเย็นเนี่ยเลยเป็นอีกหนึ่งสถานีที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าบรรยากาศโดยรวมก็ดีนะครับ แล้วก็มีขบวนรถที่จอดนะครับ ก็ผ่านไปหนึ่งนาทีครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสองนาทีครับ ขบวน สามสี่หนึ่ง ก็ได้รับสัญญาณออกเดินทางต่อครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปคอนเทนต์ของคลิปนี้ให้ฟังนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยผมมาถ่ายรถไฟนะครับ วันนี้รวดเลยครับ ตั้งแต่เย็นจนถึงดึกครับ เป็นจำนวนจุดๆๆขบวนนะครับ แล้วก็ นอกเหนือจากนี้นะครับ ผมก็ดันเจอ ขบวนรถพิเศษทหารโดยบังเอิญนะครับ ไม่ทราบมาก่อนด้วยนะครับ แล้วก็เลยไล่ถ่ายนะครับ ตั้งแต่สถานีเชียงรากนะครับ ไปยันนู่นนะครับ ดอนเมืองครับ RangSit แล้วดอนเมืองครับ ก็เดี๋ยวมารับชมกันนะครับอ้อแล้วก็อีกอย่างครับสำหรับ คลิปวันนี้นะครับ เราก็จะได้รับชมขบวนรถวิ่งผ่านตอนกลางคืนด้วยนะครับ อ่าเป็นขบวนรถเร็วรถด่วนรถด่วนพิเศษก็ว่าไปนะครับ วิ่งผ่านเชียงราก เนี่ยเป็นสไตล์ที่แบบผมอยากมาชมนะครับ ก็คือแบบ อารมณ์แบบคนอยากอยากเห็นรถไฟซิ่งผ่านหน้าตัวเองอะไรเงี้ยครับ <laughs> ก็เดี๋ยวถ้าท่านใดชอบคลิปสไตล์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมรับชมไว้ได้ไว้ได้เลยนะครับ สนุกแน่นอนครับ เอาละครับ ไปลุยกันครับ ตอนนี้นะครับขบวน สามสี่หนึ่ง ก็ออกจากสถานีเชียงรากไปเป็นที่เรียบร้อยครับ อันนี้เป็นป้าย สถานีเชียงรากนะครับ จะเห็นว่าสถานีข้างเคียงเนี่ย ทิศเหนือเป็นสถานีเชียงรากน้อยนะครับ แล้วก็ทิศใต้เป็นสถานีรังสิต แล้วก็มีเหมือนรถจักรนะครับ รถจักรแบบ สำหรับ ดำเนินงานอะไรสักอย่างนะครับ จอดอยู่ที่เชียงรากด้วยนะครับ เชียงรากเองเนี่ยครับก็มีชานชาลาครับ อย่างที่เราเห็นนะครับก็จะมี เจ็ด แปดชานชาลาเลยนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าแบบเป็นสถานีที่ใหญ่โตนะครับ บรรยากาศยามเย็นนี่ครับ ผมเอามาให้เห็นให้ดูนะครับ ผมมา ยืนชมวิวบนสะพานลอยครับ ก็เห็น แบบวิวทิวทัศน์ไปได้ไกลๆนะครับ ก็บรรยากาศดีมาก ถัดมาแป๊บเดียวนะครับ สิบแปดสองสี่ นะครับ ก็ มีขบวนรถเข้าสู่สถานีเชียงรากครับ เป็นรถเร็วขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองเด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ โอ้ วันนี้เสียเวลามาพอตัวเลยนะครับ นี่ครับ Rapid Train Number หนึ่ง หนึ่ง สอง from เด่นชัย to กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal ครับ รถจากทำการนะครับ เขาเป็นอัสตอมหมายเลข สี่สามศูนย์สาม นะครับ ก็สำหรับขบวนนี้นะครับ เดี๋ยวตอนขบวนนี้ออกตัวเนี่ย เดี๋ยวจะให้ได้ฟังเสียงรถจักรนะครับโหเสียงเครื่องยนต์แบบพิวสติ๊กดั้งเดิมนี่คือแบบ มันกระหึ่มมากนะครับ บอกเลยท่านผู้ชม เอาละครับ ถึงโอกาสของสาวกพิวสติ๊กแล้วนะครับ ท่านใดที่มีใจรัก เสียงเครื่องยนต์พิวสติ๊กครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ได้รับฟังกันครับ อ่าก็ให้ฟังเครื่องยนต์พิวสติ๊กนะครับ เป็นที่เน้นๆไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้เท่าที่ผมดูนะครับ ขบวนรถไฟสายเหนือเนี่ยมีเสียเวลากันอยู่พอสมควรนะครับ ไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลใดอาจจะเป็นแบบ การก่อสร้างรถไฟทางคู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ถัดมาเวลา สิบเก้านาฬิกาสองนาทีครับ ก็ มีขบวนรถชานเมืองนะครับ อีกหนึ่งขบวนเข้าสู่สถานีเชียงรากนะครับ เป็นรถชานเมืองขบวนที่ สามหนึ่งเจ็ด เดินทางจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีลพบุรีครับ Commuter Train Number three one seven from Bangkok to ลพบุรี ริ้วขบวน สามหนึ่งเจ็ด นะครับ ทำขบวนมาด้วยรถดีเซลรางนะครับ โดยคันนำเป็น ที เอช เอ็น หมายเลข หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด ครับ อ่า พวกสามคันนะครับ กำลัง กำลังจะเข้านะครับ สถานีเชียงรากแล้วนะครับ สำหรับการถ่ายทำนะครับ วันนี้ก็ในช่วงตอนมีแสงเนี่ยผมใช้ iPhone สิบสาม Pro ครับในการถ่ายครับ แล้วก็ เดี๋ยวตอนที่ช่วงแสงเริ่มหมดนะครับ ก็จะ เปลี่ยนนะครับมาใช้ตัวกล้องนะครับ Canon อาร์ หก Mark ทู นะครับในการถ่ายครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยผมถ่าย <laughs> ถ่ายคลิปเลยแบบรีบรีบกดนะครับ แบบรีบกดดูยังปรับโหมดไม่ค่อยเก่ง มันก็เลยบันทึกเป็นแบบ Full เอช ดี ครับ ก็อาจจะดูแบบแต่ผมจะมา render คลิปเป็น โฟร์ เค หมดนะครับ ก็คาดว่ามันอาจจะแบบหนืดๆไปบ้างนะครับ แต่ในช่วงหลังๆนะครับ หลังจาก เอ่อ สองสามคลิปแรกนะครับของ กล้อง Canon อาร์ หก ที่บันทึกเนี่ย ผมก็ได้ปรับโหมดมาเป็นโหมด อ่า โฟร์ เค แล้วครับ ก็น่าจะพอใช้ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวมาชมกันบรรยากาศรถไฟวิ่งผ่านกลางคืนนะครับ หลักๆนะครับผมใช้ เป็น เอ่อ เลนส์นะครับ ยี่สิบสี่ ร้อยห้า นะครับ เอฟ สี่ ถึง เจ็ดจุดหนึ่ง ครับ ในการถ่ายครับ มีช่วงท้ายๆนะครับที่ได้เปลี่ยนมาใช้เลนส์ fix นะครับ ในการถ่ายก็เรียกได้ว่า อ่า แสงล้นเหลือเลยแหละ ถ้าเราเอาเลนส์ fix มาใส่นะ ก็เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสองนาทีครับ มีขบวนรถนะครับกำลังจะวิ่งผ่านสถานีเชียงราก เป็นรถด่วนพิเศษดีเซลรางนะครับ ขบวนที่ แปด เดินทางจากสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ Special Express Rail Car Number eight from เชียงใหม่ to กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal ขณะที่ขบวน แปด วิ่งผ่านไปนะครับ เห็นมี แสงไฟนะครับ จากรถไฟด้วยนะครับ คาดว่าจะ เข้าสู่สถานีเชียงรากครับ ก็คลิปขบวน แปด ค่อนข้างมืดนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็รวมถึงเดี๋ยวคลิปถัดไปของ ขบวน สามหนึ่งสาม นู่นนะครับ ก็อาจจะมืดนิดหนึ่งเนื่องจากผมอยู่ในมุมที่ค่อนข้างมืดนะครับ แต่ก่อนขบวน สามหนึ่งสาม เรามาชมรถด่วนพิเศษนะครับ อุตตาวิถีขบวน เก้า นะครับ เดินทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่ครับ Special Express Train Number nine from กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal to เชียงใหม่ โดยขณะนี้นะครับก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสิบสี่นาทีครับ รถจากทำการนะครับก็ มองไม่ทันจริงๆ ท่านใดทราบนะครับ ก็รบกวนมาคอมเมนต์บอกบุญผมหน่อยนะครับ ก็เรียกได้ว่าตั้งกล้องไม่ทันเลยนะครับ ผมเพิ่งขยับขาตั้งกล้องมาครับ แล้วก็เอาตั้งแล้วก็แบบโอ้โหลุยแบบ ขบวนรถวิ่งผ่านก็ผ่านจัดยังไม่ค่อยดีครับ เท่าไหร่นะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ ก็มีขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามหนึ่งสามเดินทางจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางบ้านภาชีครับ ก็ เข้าสู่สถานีครับ Commuter Train Number three one three from Bangkok to Phachi Junction ครับ ก็รถจากทำการนะครับ เป็น Alstom หมายเลขสี่สองหนึ่งสามนะครับ ก็มุมนี้พอดีผม เดินลงมากะจะถ่ายภาพถ่ายนะครับ แต่ว่า ภาพนิ่งนะครับ ก็มืดไปเลยนะครับ อ่า แต่ว่าบรรยากาศมันก็มืดจริงๆนะครับ ตอนนี้ ว่าแต่ตอนนี้ เราถึงรถไฟขบวนที่เท่าไหร่แล้วครับ แสดงใครรู้ไหมครับ <laughs> ใครไม่รู้ยกมือขึ้น <laughs> เอาอีกแล้วนะครับ ก็ อ่ะขบวนนี้นะครับ เป็นขบวนที่หกแล้วนะครับ อ่า สำหรับขบวน รถชานเมืองขบวนนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามี ริ้วนะครับ ที่พ่วงตู้วชสองกรีนแลนด์นะครับ ตู้สีเขียวๆเนี่ย อยู่ในริ้วขบวนด้วยนะครับ เอาละครับ ก็เนื่องด้วยตรงนี้นะครับ ค่อนข้างมืดนะครับ ก็ทำให้วิดีโอออกมาค่อนข้างมืดนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะย้ายจุดนะครับ ไปยัง จุดที่สว่างขึ้นนะครับ อ่า แต่ว่าก็ยังไม่สว่างที่สุดนะครับ เนื่องจากมุมนะครับ มุมกล้องที่ผมต้องการนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เป็นขบวน สองหนึ่งศูนย์ ครับ บ้านตาคลีกรุงเทพนะครับ เป็นรถธรรมดาครับ เข้าสู่สถานีเชียงรากครับ รับส่งผู้โดยสารครับ Ordinary Train Number two one zero from บ้านตาคลี to Bangkok สำหรับดีเซลรางนำขบวนนะครับ เป็น ที เอช เอ็น หมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มสามสิบหกนาทีแล้วนะครับ สำหรับขบวน สองหนึ่งศูนย์ เองเนี่ย เป็นรถธรรมดา ขบวนสุดท้ายเลยนะครับ ที่ จะจอดณสถานีเชียงรากนะครับ ก็ท่านใดที่โดยสารมาลงนะครับ ก็น่าจะต้องใช้ขบวนนี้แหละครับ ในการเดินทางกลับครับ แต่สำหรับผมเองนะครับ พอดี มาด้วยรถมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวครับ ฉะนั้นเราจะอยู่ยาวๆไปนะครับ อ่า เอาละครับ ก็ขบวน สองหนึ่งศูนย์ ออกไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะย้ายมุมถ่ายครับ ไปยังมุมที่มันสว่างกว่านี้ครับ อ่า ครับในเมื่อหมดขบวนรถที่จอดสถานีเชียงรากแล้วนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเข้าสู่เฟส ที่ขบวนรถไฟวิ่งผ่านยามค่ำคืนครับ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามนาทีครับ ก็เป็นรถเร็วขบวนที่ หนึ่งสามเก้า นะครับ เดินทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีอุบลราชธานีครับ Rapid Train Number one three nine from กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal to อุบลราชธานี รถจากทำการครับเป็น คิว เอส วาย หมายเลข ห้าสองศูนย์หก นะครับ อ่ากำลังจะวิ่งผ่านแล้วนะครับ
ห้าสองศูนย์หก
ก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะมาขบวนต่อมานะครับ เป็น
ขบวนสิบสาม
ขบวนอะไรเอ่ยอ่า สถานะนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับ ก็เป็นรถด่วนพิเศษขบวนที่ สิบสาม นะครับ เดินทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่ Special Express Train Number หนึ่งสาม from กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal to เชียงใหม่ อ่ามาแล้วนะครับ รถจากทำการนะครับ เป็น คิว เอส วาย หมายเลข ห้าสองศูนย์สาม
ห้าสองศูนย์สาม
อ่าผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ต่อมานะครับ โอ้โห มาแล้วแบบ มืดเลยนะครับโอ้โห สองทุ่มสี่สิบหกนาทีนะครับ ขบวนอะไรครับ แต่แดน ขบวนหนึ่งศูนย์สองนะครับ รถเร็วขบวนหนึ่งศูนย์สองเดินทางจากเชียงใหม่นะครับ ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ Rapid Train Number หนึ่งศูนย์สอง from เชียงใหม่ to กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal นะครับ ก็โอ้โห วันนี้เสียเวลามาพอตัวนะครับ รถจากทำขบวนนะครับ เป็น คิว เอส วาย หมายเลข ห้าสองศูนย์แปด ครับ อ่า กำลังเคลื่อนตัวนะครับ ผ่านสถานีเชียงรากนะครับ แบบไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ ค่อยๆเคลื่อนตัวนะครับ
ห้าสองศูนย์แปด
ก็สำหรับขบวนรถที่มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับหลุดจากขบวนหนึ่งศูนย์สองแล้วเนี่ยก็คือ
ขบวนสองห้า
รถโดยสารขบวนถัดมาก็คือจะเป็นขบวนยี่สิบสองเลยนะครับ ก็ห่างกันเลยละครับทีนี้เวลา ถัดมานะเวลาสามทุ่มสองนาทีครับก็ รถด่วนพิเศษอีสานมะคาครับขบวนที่ยี่สิบห้า เดินทางจากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีหนองคายนะครับ Special Express Train Number two five from กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal to หนองคาย รถจักรทำขบวนเป็น คิว เอส วาย หมายเลขห้าสองหนึ่งหนึ่งครับ
ห้าสองหนึ่งหนึ่ง ขบวนสองห้า
ขบวนถัดไปนะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีครับ
ขบวน หนึ่งศูนย์เจ็ด
ก็มีขบวนรถไฟเข้าสู่เชียงรากนะครับ
หนึ่งศูนย์เจ็ด
เป็นรถเร็วขบวนที่หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ จากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัยครับ Rapid Train number one zero seven from กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal to เด่นชัย รถจักรทำขบวนเป็นอัสตอมหมายเลข สี่หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ
สี่หนึ่งห้าหนึ่ง
ขบวนนี้วิ่งเร็วสะใจอยู่นะครับนะ ขบวนต่อมานะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีครับก็ เป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษอีสานวัฒนาครับขบวนที่ ยี่สิบสาม กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานีครับ Special Express Train Number two three from กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal to อุบลราชธานี รถจักรทำขบวนเป็น คิว เอส วาย หมายเลขห้าสองสามหกครับ ขบวนนี้นี่วิ่งเร็วอยู่นะครับ อ่า ผ่านไปแล้วครับ อย่างรวดเร็ว ว่าแต่ตอนนี้ผ่านไปกี่ขบวนแล้วครับ คุณผู้ชม อ่ะ น่าจะ อ่า สิบสี่หรือเปล่า สิบสี่มั้งครับ อ่ะ มา มาลุยกันต่อครับ ตอนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับ ก็เป็นขบวนรถเปล่านะครับ โอ้โห นี่ผมยืนถ่ายนานขนาดนี้เลยครับ ขนาดที่ขบวนนี้นะครับ นี่นะครับ อัสตอม สี่สองหนึ่งสาม ครับ ทำขบวน สามหนึ่งสาม ไปบ้านภาชีนะครับ แล้วก็ตีกลับมาแล้วครับ แต่ผมยังอยู่ที่นี่ครับ เป็นไงล่ะครับ ยิงยาวของจริงนะครับ อ่ะ ผ่านไปอย่างรวดเร็ว เห็นทางด้านซ้ายมือครับ มีห่วงทางสะดวกแขวนอยู่ด้วยนะครับ อ่า สงสัยคาดว่าก็คงยังจะมีขบวนรถวิ่งเข้ากรุงเทพอยู่นะครับ นะ อ่ะ ต่อมาเวลา สี่ทุ่มสองนาทีนะครับ อ่าเป็นรถเร็วขบวนที่
หนึ่งสามสาม
หนึ่งสามสาม นะครับ เดินทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีหนองคายครับ Rapid Train number one three three from กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal to หนองคาย หมาตัวที่เห็นเมื่อสักครู่นะ ตัวนั้นน่ารักมากเลยครับ แบบมันแบบ friendly นะครับ ใครมาสถานีนี้ก็หาอะไรมาเลี้ยงมันหน่อยนะครับ มันน่ารักจริงๆนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้มุ่งมาแล้วนะครับ โอ้ วิ่งเร็วได้เรื่องเลยนะครับ ฮิเดชิ สี่ห้าสองสอง ทำขบวนนะครับ อ่า โห มาอย่างเร็วจริงๆ ขบวนนี้ ต้องแบบนี้สิครับ
ต้องแบบนี้ เราจากหมายเลขอะไรวะ
ขบวนนี้เนี่ยก็แบบเร็วแบบจนผมมองเลขรถจักรไม่ทันนะ ต้องมากดดูทีหลังนะครับ ถึงได้ทราบ อ่ะ ต่อมาครับ เวลา สี่ทุ่มสิบสามนาที โอ้ แป๊บเดียวเองนะครับ มาก็เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางขบวนที่ยี่สิบสองครับ
ขบวนสองสอง
เดินทางจากสถานีอุบลราชธานี ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ Special Express Rail Car Number ยี่สิบสอง from อุบลราชธานี to กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal อ่า นะครับ กำลังเคลื่อนตัวผ่าน แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ห่วงทางสะดวกครับ มีอยู่สองห่วงเลยนะครับ ทั้งเนี่ย ทั้งแบบชานชาลาหก แล้วก็ชานชาลาห้านะครับ ผมเองก็แปลกใจนะครับว่า เอ้ย เอ๊ะ ขบวนสองสองมันผ่านแล้วมัน นั่นน่ะเห็นไหมครับ ยังมีห่วงอยู่นะครับ อ่า ลองเดากันสิครับว่าเป็นขบวนอะไร จะมีขบวนอะไรวิ่งมาอีกนะครับ และก็อ่ะครับ
สี่ทุ่มสิบแปด
ผ่านไปแป๊บเดียวจริงๆ ครับ เวลาสี่ทุ่มสิบแปดนาทีครับ มาแล้วครับ ขบวนรถพิเศษทหารนะครับ Special Train ครับ ก็สำหรับขบวนนี้ผมไม่ทราบมาก่อนเลยนะครับ ตอนแรกจะเก็บกล้องแล้วด้วยครับ โอ้โห เห็นว่าอ้าวมีแสงไฟนะครับ เนี่ยเป็นก็เลยแบบเฮ้ยรถไฟมาแน่ๆ อ่า ขบวนนี้ทำขบวนมาด้วย จี อี หมายเลข สี่ศูนย์สามหก นะครับ
แม่เจ้าขบวนรถพิเศษทหาร
ก็สำหรับต้นทางปลายทางหรือเลขขบวนเองผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็เนี่ยครับ มาให้รับชมกันดีกว่า โอ้โห ผมแบบนี่ครั้งแรกเลยมั้งเนี่ยที่ผมได้มีโอกาสถ่ายขบวนรถทหารเนี่ย รถพิเศษทหารคือแบบ เจอแบบฟลุกๆนะครับ ไม่ทราบกำหนดการอะไรทั้งสิ้นมาก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวมารับชมกัน แล้วก็เนื่องด้วยขบวนเนี้ย มา ที่สถานีนี้เห็นไหมครับว่า เอ้ย เขามีการแบบวิ่งชะลอทางชะลอทางอ่ะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวรอดูนะว่ามันคาดว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกหรือเปล่านะครับ อ่า ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยก็เลยทำให้ผมเนี่ยคาดการณ์แล้วก็ คิดไว้แล้ว กะว่าสามารถไปดักขบวนนี้ที่สถานีรังสิต แล้วก็ไปดักก่อน จะเข้าดอนเมืองได้อีกทีเลย อ่ะ มาดูนะครับว่า จะมีอะไรยังไงต่อไป อ่ะ ว่าแต่ขบวนนี้ขบวนที่เท่าไหร่แล้วนะ อ่า <laughs> อ่ะ ขบวนที่สิบแปดแล้วนะครับ อ่า แปลว่า เอ้ย ถ้าตาม
โห
จั่วหัวคลิปแปลว่ามันต้องมีอีกขบวนหนึ่งนี่มา
ลุกจัด
ว่าแต่ขบวนนั้นมันขบวนอะไรวะ อ่ะ ไปรับชมกันดีกว่าครับ คือระหว่างเนี้ยก็จะยังลากคลิปขบวนนี้ครับ เนื่องจากขบวนรถอ่ะยังค่อยๆผ่านไปนะครับ ฉะนั้นก็ ท่านผู้ชมอ่ะก็จะมีเวลานะครับในการที่จะเดานะครับ ว่ารถขบวนที่สิบเก้ามันคือขบวนอะไร ขบวนสองสองก็เข้าไปแล้ว มีรถพิเศษทหารมาเป็นขบวนที่สิบแปด แล้วขบวนที่สิบเก้ามันคืออะไร มันคือรถวิ่งเข้ากรุงเทพ หรือมันคือรถวิ่งออกจากกรุงเทพ อ่า ลองเดากันดูนะครับ ทำแบบเหมือนเหมือนสร้าง quest ให้ตัวเองเนาะ <laughs> ดูว่า เฮ้ย มันน่าจะเป็นขบวนอะไรดี เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เห็นไหมครับ มันมี มันมีห่วงทางสะดวกแขวนอยู่อีกห่วงหนึ่งนะครับ อ่า แปลว่ามันยังมีขบวนรถไฟอยู่นะครับ ซึ่งผมอ่ะก็ไม่รู้ด้วย ตอนแรกจะเก็บกล้องตั้งแต่ ก่อนรถทหารมาแล้วนะครับ ก็โอ้โห เดชะบุญเห็นแสงไฟพอดี โอ้โห ไม่งั้นละ เสียใจเศร้าแน่นอนนะครับ สำหรับขบวนรถทหารเองเนี่ย เขาก็ดูเหมือนว่าเขาชะลอความเร็วนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะต้องรอทางหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะครับ ของขบวนไหน หรือเปล่านะครับ แต่ก็เขารับห่วงทางสะดวกแล้วนะ แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆ แต่ทางในช่วงตอนทาง เชียงรากไปเนี่ย มันก็ยังเป็นทางสามอยู่นะ แต่ว่ามันจะเหลือทางสองก่อนจะถึงสถานีรังสิตนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจว่าทางสองอ่ะ หมายถึงทางสามเนี่ยมันไปสิ้นสุดตรงไหนครับ ตรงประแจตัวไหน ไม่แน่ใจว่าใช่ทางฝั่งทิศใต้ของสถานีเชียงรากไหม
เอ้า มีรถไฟเข้าอีกขบวนเหรอขบวนอะไรวะเนี่ย
หรือว่ามันจะ ยัง
โอ้โห
ยืดต่อไปจากนั้นอีกหน่อยครับ ท่านใดมี
จะฟินไปไหน
รู้นะครับ ก็มาคอมเมนต์บอกเล่ากันได้นะครับ เพราะว่าในทาง ช่วงตั้งอ่ะตั้งถ้าตั้งแต่สถานีเชียงรากเนี่ยไปจนถึง สถานีชุมทางบ้านภาชีเนี่ยแน่นอนว่าตรงนี้เป็นทางตอนทางสามเลย ก็คือแบบ มีสามรางให้รถไฟวิ่งกันได้สบายๆนะครับ ว่าแล้วก็อ่ะครับขบวนที่สิบเก้าของวันนี้นะครับ อ่าเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสามนาทีครับ ก็มีขบวนรถนะครับเข้าสู่สถานีเชียงราก เป็นขบวนรถเปล่านั่นเองนะครับอ่า เป็นดูริ้วดีเซลรางแล้วอ่าคุ้นๆมากเลยนะครับ น่าจะเป็นริ้วของ ขบวนสามหนึ่งเจ็ดนะครับ แล้วตีเปล่ากลับมานะครับหรือเปล่านะครับผมเองไม่แน่ใจนะท่านใดทราบข้อมูลนะแจ้ง กันใน คอมเมนต์ก็ได้นะครับ มาแชร์ข้อมูลกันครับ เพราะว่าผมเองก็ยังไม่เชี่ยวชาญในเรื่องข้อมูลรถไฟสายนี้เท่าไหร่นะครับอ่า โอ้นี่นี่เองนะแปลว่าเป็นไปได้นะว่าขบวนเนี้ย อาจจะตามหลังขบวนรถพิเศษทหารมา แต่ว่ารถพิเศษทหารอาจจะชะลอทางเพื่อให้ขบวนนี้แซงไปหรือเปล่านะครับ ก็ ว่ากันไปครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนสถานที่แล้วครับ ต้องเคลื่อนย้ายแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทัน ตอนแรก คือคิดว่าจะไปเก็บขบวนห้าหนึ่งด้วยนะ แต่ว่าเผอิญว่าดูเวลาแล้ว แล้วแล้วก็เป็นการคาดการณ์เฉยๆด้วยนะ ไม่ไม่ทราบข้อมูล ปรากฏว่าอ่ะ คาดการณ์ถูกต้องนะครับ คาดว่าขบวนเนี้ยยังไงก็ยังไม่ผ่านหรอกนะ เราน่าจะต้องรออาจจะโดนขบวนก่อนนั้นแหละแซงขบวนไอ้ขบวน ที่เป็นริ้วรถเปล่าจากสามเจ็ด ครับ เพราะว่าผมไม่เจอขบวนนั้นแล้ว แต่ว่าผมมารอที่สถานีรังสิตผมเจอนะครับ ริ้วขบวนรถทหารเจออีกรอบหนึ่งครับนะรอบนี้มีแสงสว่างส่องให้ชัดเจน ให้เห็นกันไปเลยนะครับ ก็ขนยุทโธปกรณ์มาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ผมนี่แบบ โอ้โห เพิ่งได้เจอครั้งแรกเลย ตื่นเต้นนะครับ อารมณ์แบบเหมือน เหมือนแบบเด็กเจอของเล่นอย่างนั้นเลยนะครับนะ นี่ครับโอ้ ต้นทางปลายทางก็ไม่ทราบนะครับว่าที่ไหน แต่ก็เอามาให้รับชมนะครับ อ่าผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็เช่นกันนะครับ ผมก็กะจะเคลื่อนย้ายนะไปต่อ คือแผนตอนแรกอะผมกะว่าจะไปตรงสถานีรถรถไฟฟ้าหลักหกนะครับ เพื่อว่าจะได้แบบไปเก็บ ขบวนห้าหนึ่งด้วยอะแล้วก็เก็บขบวนนี้นะครับ แต่ปรากฏว่าผมไล่ขบวนรถทหารไม่ทันนะครับ ก็ อ่ะนี่เลยนะครับ เลยยาวมานี่เลยนะครับ โค้งดอนเมืองครับอืม เก็บไปที่สุดท้ายแล้วก็ยอมทิ้งขบวนห้าหนึ่งไปนะครับ ก็คือขบวนห้าหนึ่งอ่ะวิ่งสวนไปในขณะที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์นั่นแหละก็ ไม่เป็นไรนะครับ ไว้โอกาสหน้ารถทหารก่อนครับ นานๆได้ถ่ายที เพิ่งเคยถ่ายครั้งแรกขอ ขอตามถ่ายยับเลยครับ ถ่ายสามรอบ ก็เลย อ่าสิ้นสุดคลิปด้วยประกาศนี้แลนะครับ ก็ ฝากไว้ทิ้งท้ายครับด้วย อ่าริ้วขบวนรถพิเศษทหารครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นอันจบคลิปนะครับ รวมรถไฟ สิบเก้า ขบวน แล้วก็รถพิเศษทหารครับ ขอบคุณที่ท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ